เสด็จลงมา รักษาอายุข้าพเจ้าไว้ได้ สิบเจ็ดปี
สติมา ว่าตามสติมา ทุกหนี สติมี ทุกหมด สติหมด ทุกก็มา ที่อาจารย์เคยให้สติว่าไงเงินเงิน อาวะปกติเงินเงินเงิน เป็นมิตร
เป็นศัตรูตอนทวง
ได้
ตั้งสติให้ดี ก่อนจะให้สตางค์
เจ้า วันนี้เอาไปพัฒนาส่วนหนึ่งคือสวดมนต์ พัฒนาจิตตั้งสติมีสัมปชัญญะเหมือนท่านมหาเมธาท่านบอกปฏิบัติธรรมคือให้มีสติสัมปชัญญะ ชินานุภาเวนะชิตุปัตถโว ชีวิตของเราจะราบเรียบไม่มีอุปสรรค เพราะอานุภาพของพระชินะ ชิตุปัตถโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังโฆนี่ดูนะถ้าคนชินบัญชรท่านไหนที่เป็นปรปักษ์นั่นคือผิด สังโฆคอควาย สังโฆตัวนี้แปลเป็นภาษาเราคือความขัดข้อง ถ้าสวดชินบัญชรเนี่ยความขัดข้องในชีวิตจะไม่มีกิจการงานราบเรียบดีงามหมดทุกอย่าง สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สวดชินบัญชรเนี่ย อุปสรรคอันตรายในชีวิตในครอบครัวหน้าที่การงานจะไม่มี บ้านจะไม่มีขโมยขึ้น ไฟจะไม่ไหม้เราไปไหนจะไม่มีอุบัติเหตุ ท่านอาจารย์พนมเกียรติได้ กล่าวคำนำถวาย มาสังฆทานพระป่าสามัคคี
ภะคะวะโต อะระหะ อิมานิมยังภันเต บังสุกุระ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ถวายแด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้าบังสุกุลจีวรได้อุทิศถวาย เมื่อรับแล้ว จงอนุโมทนา
สองพันสองร้อยสิบเอ็ด บาทนโมห้า สองพันยี่สิบ บาทนโมหก หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า บาทและนโมเจ็ด หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท สองหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบสี่ บาท สา ธุ สาธุ อนุโมทามิ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ โตปิระโสยะถา
เวียนรอบในราศีเมษพฤษภเมถุนกรกฎ สิงห์กันตุลพิจิก ธนู มังกรกุมมินต้องรักต้องจันต้องพระเคราะห์ตัวนอกต้องพระเคราะห์ตัวกลางต้องพระเคราะห์ตัวในต้องพระเคราะห์ตัวใดๆขอให้คุ้มเสนียดจันไร ขอให้มีชัยยะมงคลคุ้มโทษโทสา วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาข้าพเจ้า จะไหว้ พระเสาสเทวาเชิญเสด็จลงมา รักษาอายุ ข้าพเจ้าไว้ได้ สิบปีเวียนรอบในราศี เมษพฤษภเมถุนกรกฎ สิงห์กันตุลพิจิก ธนู มังกรกุมมินต้องรักต้องจันต้องพระเคราะห์ตัวนอกต้องพระเคราะห์ตัวกลางต้องพระเคราะห์ตัวในต้องพระเคราะห์ตัวใดๆขอให้คุ้มเสนียดจันไร ขอให้มีชัยยะมงคลคุ้มโทษโทสา